สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้ครูจะนำเรื่องราว เกี่ยวกับการป้องกันโรค ซึ่งเป็นสาระส่วนหนึ่งในวิชาสังคมของนอร์เวย์มาฝากทุกๆคนนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าการป้องกันโรคนะคะ ก็จะมีวิธีการคล้ายๆกับคำแนะนำทั่วๆไปที่หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ เหมือนกันแทบจะทั่วโลก เหมือนกันเหมือนที่เมืองไทยนะคะ เรามาดูรายละเอียดนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าการที่จะมีสุขภาพดี การที่จะช่วยป้องกันโรคก็คือต้อง กินอาหารที่มีประโยชน์ กินอาหารที่มีประโยชน์ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ รู้อยู่แล้วรู้ทุกคนแม้กระทั่งเด็กๆนะคะ แต่ที่นอร์เวย์ถึงจะเป็นประเทศที่ ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปี แต่เราก็มีการนำเข้าอาหารจากต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากมายมหาศาล แต่ที่นอร์เวย์ก็ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้เป็นอาหารที่ดีได้ ที่ขึ้นชื่อของนอร์เวย์ก็คือปลาแซลมอนเลี้ยงแบบธรรมชาติ ที่นี่ก็ส่งออกไปทั่วโลกนะคะ ปลาถือว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายที่นี่ แล้วก็ ช่วงฤดูร้อน ช่วงที่ไม่มีน้ำแข็ง เราก็สามารถไปตกปลาฟรีๆในทะเลนะคะ ก็สามารถทำมาหากินได้ที่นี่ในการที่จะไปตกปลา ก็ต้องดูว่าบางเขตนะคะที่ไม่ต้องใช้บัตรตกปลา ก็ในทะเลก็ก็ฟรีค่ะ อาหารที่นี่ก็จะมีปลาอาหารครบห้าหมู่นะคะ ก็เหมือนกันกับบ้านเรา ก็มีเนื้อมีปลา มีไก่ มีหมู แล้วก็อย่าลืมพวกผักผลไม้นะคะ ที่นี่มีของฟรีอยู่นะคะ ฤดูร้อนก็คือพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย การที่เราเข้าป่าไปเก็บพวกเบอร์รี่ ก็ไปเก็บมากักตุนไว้ทำสมูทตี้ ทำเค้ก ทำเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวช่วงที่เราไม่มีเบอร์รี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติในประเทศนอร์เวย์ที่เราสามารถไปเก็บมาได้เลยนะคะ บางคนคนไทยก็สามารถไปเก็บเห็ดในช่วง høst ได้ แต่ก็อันนี้ต้องเรียนรู้ดีๆนะคะ ต้องรู้ก่อนว่าต้องมั่นใจว่าเป็นเห็ดชนิดไหน ต้องมั่นใจว่ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะเก็บค่ะ บางคนที่นี่เขายังมี การไปล่าสัตว์เพื่อที่จะเป็นอาหาร บางคนก็เป็นกีฬา บางคนที่ไปล่าสัตว์ บางคนเก็บไว้เป็นอาหาร แช่แข็งไว้ ไว้ทำอาหารช่วงหน้าหนาวหรือช่วงอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากเราก็จะถือความสะดวกสบายนะคะ ก็ไปที่ร้านค้า ซื้ออาหารได้เลย ไม่ว่าจะอาหารจากเมืองไทย ไม่ว่าอาหารจากที่นี่หรือว่าต่างชาติ เรามีอาหารที่เขาขายอยู่ในร้านค้าตลอดเวลาค่ะ ต่อไปข้อที่สองที่สำคัญมากๆก็คือการออกกำลังกายค่ะ คนที่มาใหม่แรกๆ คนที่มาจากเมืองไทยนะคะ มาจากเมืองที่อบอุ่น มาอยู่ประเทศนอร์เวย์ก็กลัวความหนาวนะคะ มาแรกๆนี่การออกกำลังกายถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้โหไม่อยากออกไป ถ้ามันหนาวนิดหน่อยเราก็ไม่อยากออกจากบ้าน แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ได้สักพักแล้วชินนะคะ ก็อยากขอแนะนำทุกคนนะคะ ให้ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ อย่างน้อยเดินลงขึ้นบันได เดินเข้าป่าออกกำลังกาย ทำงานบ้านนะคะ ทำงานบ้านก็ถือว่าเป็นการทำงาน ทำงานแบบต่อเนื่อง อย่างน้อยให้หัวใจเต้นเร็ว สามสิบ นาที นี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ที่นี่ใครที่ชอบเดินป่า ใครที่ชอบเดินทะเล เดินภูเขา ออกกำลังกายพวกประเภทกีฬาหน้าหนาว เล่นสเก็ต เล่นสกี สนุกมากค่ะ ที่นี่ก็จะมีที่ให้ออกกำลังกายแบบฟรีๆ หายใจเข้าไปในปอดโล่งๆ ได้ทุกวันนะคะคำแนะนำที่สามที่นี่เขาก็แนะนำไม่ให้สูบบุหรี่นะคะ การที่สูบบุหรี่ก็ทำให้เราสามารถที่จะป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจได้ แล้วก็ที่นี่นะคะ การสูบบุหรี่นอกจากว่าจะช่วยให้เป็น จะช่วยให้เป็นโรคที่เป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจได้เร็วขึ้นแล้ว ก็อย่าลืมนะคะว่าที่นี่เป็นประเทศที่อากาศหนาวเย็น คนที่นี่ส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะมากๆเลย ข้อที่สี่เขาบอกว่าต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีก็คือสุขภาพจิตดี พยายามหัวเราะ พยายามมองโลกในแง่ดี ถ้าสมมติว่าใครเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่แล้ว หัวเราะได้ง่ายๆ ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นคนที่หัวเราะค่อนข้างยากก็จะต้องพยายามหานะคะ ทำตัวเองให้สดชื่น พยายามดูหนังที่มันตลก ฟังตลกนะคะ อะไรก็ได้ที่ให้ทำให้เรายิ้มหลายๆครั้ง ยิ้มทุกๆวัน หัวเราะทุกๆวันได้จะดีมากๆเลยนะคะ มาดูคำศัพท์ค่ะ การป้องกันตัว ภาษา norsk ใช้คำนี้นะคะว่า forebygge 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 ก็ forebygge คือ วิธีการป้องกันนะคะ ไม่ใช่การแก้ไข แต่เป็นการป้องกันไว้ก่อน ปัญหาสุขภาพภาษา norsk ใช้คำนี้นะคะว่า helseproblemer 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 คือปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางป้องกันโรคเพื่อให้เราทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ ยังไงก็ตามการที่เราจะอาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์หรือประเทศไทย เราทุกคนจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองของเราให้ดี ก็ เขาบอกว่าไม่มีใครไม่มีหมอที่ไหนที่จะ ดีที่สุดสำหรับสุขภาพเรา ไปกว่าตัวของเรา ก็หมายถึงว่าเราคือหมอที่ดีที่สุดในโลกนี้ สำหรับการดูแลป้องกันร่างกายของตัวเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเรียนวิชาสังคมของนอร์เวย์ หรือว่าคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ จะได้แบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ